ชานเกมเมอร์
เอาประตูไม่เปิดเอา ได้ยินเสียงกระดาษอ่ะ เอาเก็บได้ด้วย เก็บกลับคืนปั๊บ หมี เอา โอ้ยจะ ตกใจ <laughs> ก็ว่าอยู่มัน <laughs> อะไรมันแปลกแปลก <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็มาแบบเจ้าประจำเหมือนเดิมนะฮะ แบบนี้ดีจริงๆฮะ Father's Limbo นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเล่น map นี้กันนะฮะ เรื่องสั้นน่ากลัว โอเค มาแล้วฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปเล่น map ใหม่นะฮะ ชอบแบบนี้มากเลยทำน่ากลัวมากเลยฮะ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยฮะ ไปเลย นี่เลยฮะ Limbo ของคุณพ่อฮะ อ่านเรื่องราว โอเค เฮ้ย
Anjir lah. Kangkung mana anjir?
เอามีเสียงคนอื่นด้วย <laughs> มีเสียงคนอื่นด้วยโอเคฮะ Father's Limbo ฮะ เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งฮะ อ่านไม่ทัน ผู้ชายคนหนึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรม อ๋อโอเค ที่ทำให้ครอบครัวเขา อ๋อโอเค โอเคมาแล้วฮะ เมื่อกี้ได้อ่านในเรื่องสั้นๆฮะ เป็นผู้ชายคนหนึ่งฮะ ครอบครัวเขาได้เกิดโศกนาฏกรรมครับทำให้เสียชีวิตไปอะฮะวันนี้เราอยู่ไหนอะฮะเนี่ยประตูเปิดต้อนรับเลยเหรอ เอาเลยเหรอ โอเค เอ้ย เอา เฮ้ย อะไร เสียงอะไร เอาเลยเหรอ เดี๋ยวนะ ห้องครัวฮะ นี่เป็นห้องครัวฮะ โอเค เฮ้ย อะไร ใครต้มอะไรไว้ ไม่มีอะไร เฮ้ย ไอ้นี่เปิดได้ อุ้ยจะโอ้โหอุ้ยหัว อุ้ยหัวคน โอ้มาถึงก็เจอเรื่องพิศวงเลยฮะ ในนี้มีอะไรไหมฮะ โอเคฮะ ไม่มีอะไรฮะ ให้สำรวจนะโอเค อุ้ยเสียงร้องด้วยอ่ะ ยังไม่ตายอ่ะ ทุรนทุรายอ่ะ โอ้โห นายอุ้ยโอ้ประตูเปิด โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับอุ้ย ตกใจเสียงประตูปิดนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวนะโอ้นี่ห้องฮะ เป็นห้อง อ๋อ เป็นห้องดูทีวีฮะ สำรวจสักแป๊บ โอเค มีรูปฮะ บ้านสวยอยู่นะ แต่มันวังเวงยังไงไม่รู้ฮะ <laughs> เดี๋ยวนะ โอเคฮะ ได้ยินเสียงเดียวอะอ๋อ เสียงจากเจ้าตัวนั้น โอ้โห ช่วยฉันด้วย โอ้ย <laughs> เฮ้ย เอ้า มันให้สำรวจอะไรอะ รีโมทเหรอ รีโมททีวีอยู่นี่ อ๋อ เป็นรูปครอบครัวฮะ อะไรอะ ให้ทำอะไรอะเนี้ย เดี๋ยวนะ เอ้า ให้ทำอะไรครับ คือยังไงอะ ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ ได้ยินแต่เสียง <laughs> ได้ยินเสียงหายใจอะ ในโต๊ะเหรอ เอาเฮ้ย อ๋อ รูป ให้ดูรูปเหรอ หรืออะไร ให้ทำอะไรอะ เดี๋ยวนะครับ พี่ให้เปิดแค่นี้ให้ทำอะไรอะ เอ้า อะไรอะ เปิดไฟเหรอ หรืออะไร อ๋อ เนี่ย ก็ไม่มีอะไรอะ เอ้า ได้ยินเสียงฮือฮาฮือฮาอยู่เนี่ย เฮ้ยเฮ้ย อะไร อ๋อ อ๋อ เอาทีวีเปิดเอง โอเค อ๋อ เปิดเทียนได้ด้วย โอเค โอ้โหสว่างหน่อยเอ้ยอะไร มือเหรอ เอาเก็บได้ด้วย โอ้ยเอาเฮ้ยประตูเปิด เมื่อกี้มีมือฮะโอเคให้เราเก็บมือเหรอหรืออะไร เอ้ยตกใจประตูนี่แหละ <laughs> เดี๋ยว ตกใจประตูนี่แหละอะไรอ่ะ ให้ทำไงต่อ อุ้ยอุ้ยเสียงอุ้ยใครเคาะประตูเอ้ยไฟดับเอ้ย อะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยตัวอะไรอ่ะ โอ้โหตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยนายสวัสดีอ๋อหายไปไหนแล้ว อ๋อ อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะเดี๋ยวนะ โอ้โห เฮ้ยอะไรมันคือกล่องอะไรอ่ะ ไม่รู้อะไรเก็บไว้ก่อนนะ <laughs> เก็บไว้ก่อนนะ คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะเฮ้ยเอา เฮ้ยทีวีอ๋อเป็นรีโมททีวี โอเคฮะ อะไร เปลี่ยนช่องไปเรื่อยๆฮะโอเคฮะ โอเคเฮ้ย เสียงทะเลาะกันน่ะ นี่มันบ้านเราเนี่ย เป็นเสียงครอบครัวทะเลาะกันฮะ เอา เฮ้ย
You're gonna go. Great.
โอ้ทะเลาะกันนี่มันบ้านเราเนี่ย
Tomorrow.
อ๋อครอบครัวนี้ทะเลาะกันเอามีการทุบตีฮะเอา อุ้ยทุบเมียไปแล้วอ่ะ เออ อุ้ยฆ่าเมียไปแล้วอ่ะ เอา อุ้ย โอ้ยเด็ก มีเสียงเด็กร้องด้วยอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เดี๋ยวนะ นี่มันตรงที่เราอยู่เนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยนั่นเรานี่ยืนอยู่อ่ะเฮ้ยมันแอบอยู่นี่ เฮ้ยเสียง เฮ้ยมันอยู่นี่ เฮ้ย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 เดี๋ยวนะนายอยู่นี่เหรอนาย เสียงอยู่เนี่ยนายเราไม่โกรธกันหรอกนายเอา หายไปไหนแล้วอ่ะ
What?
โอ้โหโคตรร้อนเลย โอ้โห โอ้ยแต่ เสียงประตูเนี่ยตกใจเสียงประตูเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> โอ้ยังร้อนอ่ะเดี๋ยวนะ อันนี้เป็นห้องนอนนะโอเค อ๋ออันนี้ห้องเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมือโอ้โห <laughs> ขนหัวลุก โอ้โหมือโอ้โห อะไรครับเนี่ยปิดกันฮะ โอ้โห นิดหน่อยก็เอานะนิดหน่อยก็ตกใจเลย มีมือตรงนี้ด้วย
何？
โอเคก็ว่าอยู่อะไรโอ้เฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้อะไรอ่ะนั่นอะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยอะไร อะไรมันขยับในความมืดอ่ะอุ้ยไฟดับอุ้ยแล้วไอ้ตาแดงๆนั่นคืออะไรอ่ะไอ้ตาแดงๆคืออะไร เสียง อุ้ยเสียงอุ้ยอุ้ยอะไรแวบๆอุ้ยอะไรนักหนาครับเนี่ย โอ้ยอ๋อมีไฟฉายอ้าวแจ๋วอ่ะมีไฟฉาย
Yes!
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆอ่ะโอ้โห แวบๆเต็มไปหมดเลยอ่ะ แล้วไอ้แดงๆนั่นคืออะไรตาใครอ่ะ
What?
โอ้ เดี๋ยวนะ โอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันหันได้นายสวัสดีครับสวัสดีครับนายเป็นอะไรหุ่นว่าหุ่นโอ้โหแค่หุ่นเองเดี๋ยว นิดเดียวก็เอาอะ ไอ้ตาแดงๆคืออะไรเอ้าโอ้แผงวงจร โอ้คิดว่าปีศาจ เดี๋ยวนะฮะ เฮ้ยอันนี้อะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวอะไร อุ้ยมันคือตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวเปิดไฟกัน โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเมื่อกี้อะไรแวบๆเดี๋ยวอะไรแวบๆเดี๋ยวนะเห็นแวบๆเนี่ยโอ้โหสวัสดีครับ ยืนรอเลยนะครับ
何？
เดี๋ยวนะเราต้องไปทางนั้นเหรอ เฮ้ยไม่ไปได้ไหม เดี๋ยว สวัสดีครับ โอ้ยยังไม่อยากไปอ่ะเล่นกับแมวก่อนดีกว่าเมียสวัสดีครับแมวเยียวยาก่อน แมวไม่อยากไปอยู่กับแมวก่อนได้ไหมฮะโอเคเติมพลังเสร็จแล้วไปเลยฮะเดี๋ยวนะ โอ้ โหเอาเลยเข้าไปมันจะหายตัวแน่เลยโถทำอะไรเราไม่ได้หรอก โถโถเฮ้ยโอ้ โหกระโจนใส่หน้าเลยอ่ะอุ้ยอ๋อประตูเปิดโอเค ไปห้องต่อไปฮะ
What?
ตกใจไม่เลิกโอเค อันนี้เขาบอกให้อ๋อให้จูนเสียงฮะเปิดวิทยุอาจจะเปิดให้เหมือนกัน3อันนะฮะโอเค
Yes!
คือยังไงอ่ะ อันนี้ซ่าซ่า คืออะไรซ่าซ่าโซดาสิง เฮ้ยอันนี้มีเพลง คือยังไงอ่ะ มันซ่าซ่า อันนี้ก็ซ่า อันนี้เพลง เดี๋ยวนะ เฮ้ยมีเพลง เดี๋ยวนะ อันนี้แหละ อันนี้ซ่าปิดโอเค อันนี้เป็นเพลงเหรอ เดี๋ยวนะ มันมีซ่า2อันอะ เดี๋ยวนะ อุ๊ยเอ้าถูกเฉยอุ๊ยอะไรอะ อะไรอะทำไมคุณทำอย่างนี้เหรอ อุ้ยหน้าโอ้โห <laughs> วาดหน้าน่ากลัวมาวาดตอนไหนอะ อะไรอะ อุ้ยเสียงใครเคาะเอ้าใครเคาะประตู อะไรอะ เฮ้ย เสียงเพลงกล่อมเกลา เดี๋ยวนะ ทำอะไรเอ้ยนี่อะไรเฮ้ยหัวเฮ้ยมีหัวคนด้วยเออเอา เฮ้ยเสียงอะไร อะไรอ่ะ เอ้า อุ้ยขนหัวลุกเลยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
What?
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรครับเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห แบบลิงไซส์อุ้ย
What?
เอาอะไรโอ้ยขนหัวลุกไปหมดแล้วเดี๋ยวนะ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นโอ้โห อย่างร้อนเดี๋ยวนะ ตลอด ปิดประตูแสลงเลย พ่อกลายเป็นคนอื่นเหรอ คือยังไงอ่ะเอ้ยอันนี้อะไร ตุ๊กตาหมีฮะโอเคเฮ้ยอ๋อเก็บตุ๊กตาได้ฮะ โอเค ให้สำรวจห้องใช่ไหมโอเค ไม่ยากอะไรเอออันนี้อะไร เฮ้ยเอาตุ๊กตาหมีวางได้ด้วยอ๋อโอเคเป็นโต๊ะกินข้าวอะ ให้สำรวจให้อะไรอะโหวาดผีเหรอทำไมเด็กถึงวาดผีอะ
What?
แบบว่าคุณพ่อเราเป็นแบบผีอะไรอย่างงี้ป่ะโอ้โหอันนี้ห้องเด็กฮะ เอาให้เก็บอะไรอะ ให้อะไรเอาอะไรต่ออะคืออะไรอะ ยังไงอะ เดี๋ยวนะมีอะไรเก็บอีกไหมอะมีไหมฮะ <laughs> มีอะไรเก็บอีกไหมฮะ มีแค่หมีเหรอ เดี๋ยวนะเก็บอะไรต่ออะมีมะ เออ เอาเฮ้ย ไปไงต่ออะ เดี๋ยวนะ ไดโนเสาร์อ่ะโอ้โหเด็ก วาดรูปเยอะเลยฮะวาดรูปครอบครัว
Yes!
เดี๋ยวนะ อันนี้อะไร อ๋อเป็ดเป็ดเป็ดให้เก็บเป็ดอ๋อโอเค ลิงเฮ้ยเสียงประตู อ๋อโอ้โหค่อยๆแง้มซะด้วย <laughs> อุ้ยจะเปิด <laughs> ตกใจไปหมดแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยไฟมันมาแตกตอนนี้อีก <laughs> เฮ้ยนี่อะไร ได้หมีตัวนึงโอเค
Yes!
อุ้ย อุ้ยห้องเป็นสีแดง
What?
ทำไมห้องเป็นสีแดงอ่ะ อุ้ย อะไรเอ้ยเอา อุ้ยเอา เฮ้ยหัวรุดอ่ะ
何？
อ๋อมีกุญแจมีกุญแจ กุญแจไปไขอะไร ไขประตูเหรอ เดี๋ยวนะ ไขประตูไม่ได้ฮะ ไขอ๋อไอ้นี่หีบนี่หรือเปล่า ไขหีบหรือเปล่า อ๋อใช่ใช่ใช่โอเค อ๋อมีนกเพนกวิน
Yes!
อ๋อโอเคเอาตุ๊กตาไปวางตรงนั้นแน่เลยเอาไปวางยังไงอะ pattern คืออะไรนี่เอ้ยนี่ อ๋อ นี่ไงรูปแบบมีหมีฮะมีช้อนอันเดียวฮะหมีเพนกวินเป็ดหมูอ๋อช้อนอันเดียวช้อนสองอันโอเคหมีเพนกวินเป็ดหมูโอเค เดี๋ยวนะหมีเพนกวินเป็ดหมูเดี๋ยวนะ หมี อ๋อนี่อันนี้นี่อ๋ออันนี้ช้อนอันเดียวช้อนสองอันโอเค เพนกวินเอาไม่ใช่ไม่ใช่เป็ด เป็ดเอ้ยหมูต้องอยู่นี้หมูต้องอยู่นี้เป็ด ต้องอยู่นี้โอเคเพนกวินโอเค ผ่านแล้วเอ้ยได้ยินเสียงกระดาษ อ๋อ ได้ยินเสียงกระดาษ กระดาษอะไรตรงไหน ไหนอะกระดาษอะไรอะ อ๋อ ไหนอะ แต่ได้ยินเสียงนะเมื่อกี้เสียงกระดาษเสียงกระดาษแชะ <laughs> เสียงกระดาษแชะ คือไงอะไปไงต่อเดี๋ยวนะ เอ้า นี่เหรอ เอ้าประตูไม่เปิดเอ้า ได้ยินเสียงกระดาษอะ เอาเก็บได้ด้วย เก็บกลับคืนปั๊บ หมี เอ้า โอ้ยตกใจ <laughs> ก็ว่าอยู่มัน <laughs> อะไรมันแปลกแปลก <laughs> โอ้โห เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอโอ้โหเดี๋ยวนะจะมีอะไรอีกไหมอ่ะโอ้โหระแวงหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะหมีเพนกวินเป็ดหมูโอเคหมีเพนกวินเป็ดหมูหมีเพนกวินเป็ดหมูก็ถูกกันนี่ อ๋อแล้วไงเก็บของเหรอจะมีอะไรโผล่มาอีกไหมไม่มีแล้วใช่ไหม <laughs> หลอนไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยกระดาษเหมือนเดิมฮะโอเค ไม่มีอะไรฮะ เอ้า คือไงอ่ะไปไงต่ออ่ะ เปิดประตูเหรอ เดี๋ยวนะ เก็บของอ่ะ มีไหมมีอะไรให้เก็บไหมอ่ะ มีเพนกวินเป็ดหมูเหมือนเดิม ไม่มีอะไร เอ้าให้ทำอะไรอ่ะนี่เหรอ เอ้าตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเอ้าไปไงต่อเอ้าก็วางแล้วไงเอาอะไรอ่ะทำไงอ่ะ <laughs> มีอะไรโผล่มาอีกไหมเอ้า เอ้าเก็บได้ด้วย เอาเก็บออกเอ้า ทำไมถึงเก็บออกได้อ่ะมันยังไม่สำเร็จเหรอหมีแพนด้าหมีเพนกวินเป็ดหมูเอ้าก็ถูกแล้วเนาะ อันที่สองก็หมีอ๋อมีขั้นที่สองคือหมีหมูเป็ดเพนกวินอ๋อโอเคเอามีสอง step หมีหมูเผ็ด <laughs> หมีหมูเผ็ดหมีหมูเป็ดเพนกวินโอเคอ๋อไม่ใช่เป็ดอันนี้เป็ด หมีหมู เป็ดโอเค หมีอันนี้หมี หมู หมีหมูเป็ดเพนกวินโอเคอุ้ย เฮ้ยประตูเปิดแล้วโอเคเฮ้ยหมูอ่ะสบายสบายเดี๋ยวโอ้โห หูแทบแตก โอ้กระโจนใส่เลยนะโอ้เอางี้เลยเหรอ โอ้เอาแล้วไปไงอ่ะเอาประตูมันไม่เปิดอ่ะ โอ้โหยังร้อนนะแบบเนี้ยโอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ไปไงต่ออ่ะเอาอะไรอ่ะไม่ทำไงต่อถึงจะผ่านได้อ่ะเดี๋ยวมี step แค่สอง step ก็ครบแล้วว่ะ step ที่หนึ่งครบแล้วโอเคมีให้เก็บอะไรเพิ่มป่ะโอ้ยหัวใจจะวาย ไงต่อ เฮ้ยไอ้หมู เฮ้ยเสียง เฮ้ยเสียง เฮ้ยเอ้า
What?
ได้ยินเสียงอ่ะอ๋อแล้วก็เปลี่ยนสถานที่โอเค ไฟมันก็เปลี่ยนอ่ะอุ้ยกระดูก โอ้ กระดูก อุ้ยโอ้โหต้องเก็บเหรอเก็บกระดูกเอาเก็บก็เก็บ เก็บดิฮะเก็บดิฮะโครงกระดูกเอาเก็บโอเคเก็บให้หมด นี่คือโครงกระดูกของใครของเราเหรอ โอ้ เดี๋ยวนะ วันนี้นี่โครงกระดูก โอ้ หมดยังอ่ะอุ้ยอ๋อหมดแล้วโอเคถ้าเก็บหมดแล้วประตูจะเปิดใช่ไหมทำภารกิจเสร็จสิ้น อุ้ยโอ้พอเข้ามาไฟดับเฉยเลยอะไรครับเนี่ย
What?
อะไรอ่ะ ให้ทำอะไรเอ้ยนี่อะไรใช่อะไรอุ๊ยเก็บได้ด้วย เอ้าเก็บไปทำอะไรอ่ะเอ้ยนี่ก็มี อะไรอ่ะไม่รู้เก็บไปก่อน <laughs> เก็บไปก่อนไม่รู้ <laughs> ต้องมีประโยชน์แน่ๆดูแล้ว นี่อะไรอ่ะอุ้ยเก็บได้หมดเลยอ่ะ โอ้ยนี่ก็ได้โอเค อ๋อนี่ไงอ๋อ เอามาใส่
Yes!
โอเค เฮ้ยเอา ขาดชิ้นหนึ่งอ่ะ เอาเป็นประตู โอ้อยู่ไหนแล้วทีเนี้ย โอเค หมดแล้วนะ อ๋ออยู่ตรงไหนอะเฮ้ย
What?
เฮ้ยเอานี่ไงนี่ไง อ๋อมันซ่อนโอเคโอเค นะถูกผ่าน <laughs> ผ่านใช่ไหมนี่คือผ่านใช่ไหมประตูแน่เปิดต้อนรับเลยนะ เฮ้ย <laughs> เปิดต้อนรับแล้วจะมีอะไรอีกไหมไม่มีอะไรแล้วนะเอ้ยเอา เฮ้ยอะไรผ่านเหรอ โอ้ <laughs> อะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะเอ้าอันนี้มันห้องเดิมที่เรามาตอนแรกนี่ โอ้ยังมีเสียงไอ้นั่นหัวเราะอยู่เลยไม่ใช่หัวเราะเสียงนั้นว้าว้าอยู่เลย มันเป็นวนลูปโอเคมันเป็นลิมโบฮะเป็นนรกของคุณพ่อฮะ อ๋อ สรุปก็คือคุณพ่อน่าจะฆ่าคนในครอบครัวตายหมดฮะแล้วติดนรกติดลูปเนี่ยฮะความทรงจำนี้ไม่หายไปฮะต้องวนเวียนอยู่อย่างนี้เรื่อยไปฮะ โอ้โหใช้ได้อยู่นะ หลอนอยู่ฮะหลอนอยู่ฮะโอเคฮะ โอเคฮะโอ้โห แมปใหม่นี้เอาเรื่องฮะโอ้โหหลอนใช้ได้เลยฮะลิมโบคุณพ่อฮะ <laughs> นรกแบบวนลูปอะโอเคโอ้โหเราต้องเจอหลอกหลอนนะฆ่าครอบครัวตัวเองฮะน่าจะเกิดการทะเลาะฮะถ้าใครชอบแบบนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะฮะวันนี้ต้องไปแล้วนะฮะใครอยากสัมผัสความหลอนต้องมาลองด้วยตัวเองในแมปนี้นะฮะวันนี้ต้องไปแล้วนะฮะบ๊ายบายเย่เย่เย่
ชานเกมเมอร์